สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวีรพลนะครับในฟุตบอลวันพุธนะครับวันนี้อยู่กับผมแล้วก็เว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช นะครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงฮะ ยูฟ่า Nations League น่าจะกำไรกันหลายคนนะฮะโอ้โหหน้าอย่าง ก็ดำเหลือเกินนะ <laughs> นะครับผิวแทนไปเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ไปเที่ยวทะเลกันมานะฮะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อคืนนี้ผมบอกแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดสุดยอดมากๆเลยนะครับเขาเล่นร่วมกับบรูโน่เฟร์นันเดสน่าดูมากผมไปดู rerun มาแบบโอ้สนุกมากกันต่อบอลระหว่างชาวเฟลิกโรนัลโดแล้วก็บรูโน่มีแบร์นาโดซิลวา ทีมชาติโปรตุเกสครับต่อจากนี้จะเป็นปีทองพวกเขาเขามีโอกาสลุ้นแชมป์ฟุตบอลโลกได้เลยนะฮะแต่ว่าก็โอเคลุ้นเนชั่นส์ลีกก่อนแล้วก็ไปป้องกันแชมป์ยูโรให้ได้ในปีหน้าเพราะยูโรเลื่อนไปเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเมื่อวานเอาชนะสวีเดน สองศูนย์ กินเต็มจ้ะ นะฮะเมื่อวานนี้ใครได้ จัดไปนะครับข้าวเหนียวส้มตำฟรีแน่นอนเมื่อวานคุณ เอ ยู เอ็น อ่ะคุณเอ่ออ้วนหรืออันอันนะไม่แน่ใจ P เปสอันเปสบอกว่าให้อภัยแล้วโปรตุเกสฝรั่งเศสกินเต็มจัดไปให้เวลาหน่อยดูให้มันครบๆแล้วเดี๋ยวจะถูกมากกว่าผิดนะครับคือไม่ได้บอกว่าให้สามคู่จะถูกสามคู่มันเป็นไปไม่ได้ผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าคุณอย่าไปคิดว่าคนทำฟุตบอลแล้วจะทำนายผลฟุตบอลถูก ทุกคู่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคล้ายๆกับอะไรรู้ไหมฮะเพื่อนผมทำตลาดหุ้นและคิดว่ามันจะรู้ว่าวันนี้หุ้นจะขึ้นหรือลงมาแล้ว นะครับมันไม่ถึงขนาดนั้นถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของธุรกิจจริงๆที่แบบเราคุมหุ้นได้ให้มันขึ้นหรือลงเนี่ยไม่มีทางคนขายลอตเตอรี่ไม่ใช่ จะถูกหวยถูกไหมคนอยู่ตลาดหุ้นไม่ใช่จะรู้หุ้น ขึ้นหรือลงเพราะฉะนั้นคนทำฟุตบอลก็ไม่ได้ว่าเดาเดาผลฟุตบอลถูกทุกคู่เสมอไปแต่ก็มันมีมันมีแนวทางนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นฮะเมื่อคืนโปรตุเกสกินเต็มแล้วก็ฝรั่งเศสก็ไล่ถล่ม ทางด้านของโครเอเชียแต่ว่าผมบอกเลยว่าฝรั่งเศสเองเนี่ย เหนื่อยแน่และจริงๆเห็นไหมโดนโครเอเชียนำก่อนและสุดท้าย ตีเสมอนำ สองหนึ่ง ก็โดนตี สองสอง นะฮะกว่าจะเอาชนะได้สี่ประตูต่อสองก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าทีมชาติอังกฤษพลิกล็อกไปนะครับไม่ชนะเดนมาร์กนะฮะแล้วไปดูไฮไลท์เนี่ยเดนมาร์กเล่นดีกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาจัดเต็มกันอีกนะฮะนี่คือเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช ครับใครอยากรวยใครอยากมีส้มตำไก่ย่างกินทุกวันเราไม่เน้นซื้อบ้านเราไม่เน้นซื้อรถ เราเน้นมีกินมีใช้พอแล้วเพราะฉะนั้นเข้าไปสมัครได้เลยที่ตรงนี้ฮะ แอท ทีเด็ด เก้าสิบ เอส ตรงนี้แล้วก็ดูฟุตบอลย้อนหลังกันได้ทุกวันที่ ball90 official นะครับแนะนำเว็บไซต์นี้ครับเพราะว่ามีให้เลือกหนึ่งห้าค่ายทั้งยูฟ่าสโบและ แม็กซ์เบ็ท ผมย้ำคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งเราเน้นแค่มีกินมีใช้ผมไม่ใช้คำว่าพอกินพอใช้นะผมใช้คำว่ามีกินและมีใช้เลยนะครับวันนี้ผมจัดไปมีบอลเอ่อเซนต์จอห์นสโตนโทฟี่ตลกดีแมนยูไนเต็ด ยู ยี่สิบเอ็ด เจอกับซาวฟอร์ดซิตี้ถ้าตามข่าวมาตลอดจะรู้ว่าซาวฟอร์ดซิตี้เนี่ยเป็นทีมของแกรี่เนวิลพอสโคเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกันก็เหมือนเจอทีมพี่ทีมน้องแต่ซาวฟอร์ดสู้แมนยูไม่ได้หรอกครับลองเข้าไปดูเว็บไซต์ทาง อาร์ จี สาม ที เอช ไม่แน่ใจมีเปิดราคาหรือเปล่าแต่ว่าเออมันทีมมันจริงมันเป็นคนละคนละชั้นนะครับแมนยู ยู ยี่สิบเอ็ดเนี่ยยังมีพวก นักเตะที่เคยขึ้นชุดใหญ่ไปเล่นอีกมากมายเพราะฉะนั้นจัดเต็มแมนยูไนเต็ดได้เลยกวางโจวเอเวอร์แกนวันนี้เจอเซินเจิ้นมีสองลูกแน่นอนจัดไปกวางโจวนะครับแล้วก็เอซีมิลานอุ่นเครื่องเจอวิเซนซ่าครับเซเรซีจัดไปเอซีมิลานคู่สุดท้ายเจลีกครับคาวาซากิฟอนตาเล่เจอวิเซลโกเบจัดไปคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับวันนี้แมนยูไนเต็ด ยู ยี่สิบเอ็ดนะครับคาวาซากิฟอนตาเล่กวางโจวเอเวอร์แกนกวางโจวเอเวอร์แกนแล้วก็เอซีมิลานอุ่นเครื่องสี่คู่และเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าจะถูกสักกี่คู่ทางเว็บไซต์ อาร์ จี สาม ที เอช นะครับคอมเมนต์เข้ามา คุณธีระเป่งธรัตน์ก็คุยกับผมทาง YouTube คุยกันเข้ามาครับดูจากที่ไหนนะครับและเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันจาดอนซานโชล่าสุดแมนยูจะซื้อให้ได้และขอซื้อล่วงหน้าถ้าไม่ขายตอนนี้ซื้อก่อนเงินผ่อนและให้ดอร์ทมุนด์เอาไปใช้หนึ่งฤดูกาลและฤดูกาลหน้าค่อยเอากลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นแบบนี้ตามข่าวให้ดีเดี๋ยวเจอกันบ่ายโมง Sport Corner พี พี ที วี ครับ